คติชีวิตคิดบวกคิดดีชีวิตมีปาฏิหาริย์วันที่ สามสิบเก้าทับสามหกห้า นิพพาน เรามาพูดในแง่ของจิตวิทยาเหนือตนแล้วกันเนาะ โดยที่เราจะไม่พาดพิงถึงเรื่องของศาสนานะคะ จิตวิทยาเหนือตนเชื่อในความบริสุทธิ์ของจิตเป็นที่ตั้ง และเป็นเป้าหมายสำคัญ เราเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่จิตทั้งห้าระดับชั้น มันสะอาดหมดจดไร้การปนเปื้อน นั่นคือมีแต่ความบวก ความรักความเมตตาตลอดเวลา เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้นั่นแหละ เรียกว่าสภาวะจิตสะอาดและเป็นสภาวะจิตที่เข้าถึงนิพพาน แล้วเราจะไม่ต้องเกิดอีก ถ้าเรามีสภาวะจิตที่ไร้ซึ่งขยะในจิตทุกชั้น นั่นหมายถึงเราไม่มีอะไรที่ต้องมาคลีน มาเคลียร์ มาสะสางแล้ว จิตวิทยาเหนือตนเรียกว่าสภาวะ unfinished business หรือเรื่องราวค้างค้างภายในจิตแต่ละระดับชั้นไม่มีแล้ว แล้วในความเป็นจริงมันไม่มีใครทำได้หรอกนะคะ ใครบ้างล่ะจะทำได้ เพราะจิตเรามันตั้งหลายชั้นขนาดนั้น แต่ละชั้นก็มีขยะปนเปื้อนสะสมอยู่เต็มไปหมดของแต่ละคน แล้วเราคิดว่าการเกิดเพียงชาติเดียว เราจะคลีนมันได้หมดเหรอ อย่างเช่นครูพี่กุ้งเองก็คลีนมาในชาตินี้ชาติเดียว คลีนมา สิบหก ปี มันเหมือนการแกะหัวหอมใหญ่นะคะ ยิ่งแกะทีละชั้นทีละชั้นก็ยิ่งเจอ ยิ่งแกะก็ยิ่งเจอ ยิ่งแกะก็ยิ่งเจอ คือหัวหอมมันก็เหมือนชีวิต มันก็เหมือนจิต มันนับชั้นไม่ถ้วน แกะไปน้ำตาเล็ดไป แกะไปน้ำตาไหลไป ดังนั้นหากเราอยากเข้าถึงนิพพานจริงๆ ขอให้เรารู้นิยามของคำว่านิพพานก่อน ว่ามันคือสภาวะจิตพระเจ้าที่สะอาดบริสุทธิ์ ไร้การปนเปื้อนอยู่ตลอดเวลา ไร้ซึ่งขยะ มีแต่ความรักความเมตตา ถ้าเราตั้งใจจะไปถึงจุดนั้น เราก็หมั่นคลีนขยะออกจากภายในให้หมดนะคะ ขยะของชาตินี้ ขยะของหลายภพหลายชาติ คลีนมันออกให้หมด อย่าให้มันเหลือติดจิตติดใจไปกับจิตสุดท้ายของเราของชาตินี้ คลีนให้หมดทุกอย่าง เพื่อที่มันจะได้ไม่ซ่อนไม่ทับถมไว้ภายใน และยกยอดไปในชาติอื่นๆอีก